สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูภาพงานติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดที่หมู่บ้านกันยารัตน์ การ์เด้นวิวล์ จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งภายในและภายนอกบ้าน โดยชุดกล้องวงจรปิด Color Vu ชุด 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าทางร้านเราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกค่ะ โดยการติดตั้งจากทีมช่างมืออาชีพจากทางร้านประสบการณ์มากกว่า 8 ปี สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ บริษัท P Innovation 89 จำกัด จำหน่ายและติดตั้ง อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยทุกชนิด บริการหลังการขายอันดับหนึ่งทำให้ลูกค้าไว้วางใจเราค่ะ สอบถามรายละเอียดสินค้าและบริการได้ที่ 096-916-4595 เพราะคุณภาพและบริการคืองานของเรา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ